ครับสุดยอดเรื่องกลิ่นครับ เรื่องกลิ่นมาที่หนึ่งเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เล่น เรื่องเหม็นๆหน่อยครับ โกยขยะครับ หน้าฝนมีงานก็ทำไปครับ กับเจ้าโกปิโก้ SK 140 Super X ครับ ถือว่ากินใช้ได้เลยครับ ทำงานรายวันครับ ยืนโกยขยะครับ งานหน้าฝน มีงานก็ทำไปครับ ไม่เลือกงานครับ ขอแค่ให้มีงานทำ คนขับบอกว่านั่งข้างในแอร์นี่ โอ้โหกลิ่นสุดยอดเลยครับ <laughs> ขนาดข้างนอกยังเหม็นขนาดนี้ แล้วข้างในจะขนาดไหนครับ <laughs> โอ้ขนาดผมนี่ยังใช้ แมส2ชั้นเลยครับ โกยขยะครับ งานรายวันครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเอารถเกียรมาไล่เก็บรายละเอียดอีกทีนึง ตรงนี้3วันน่าจะจบครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันจริงไหม ถ้าทำจริงๆก็ประมาณวันละ100 ลิตรครับ วันละ100 ลิตรนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่อยาก จะเล่นรุ่นนี้นะครับ รุ่นค่ายสีเขียวเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะไม่จุกจิกนะ เพราะว่ารถผมนี้ประมาณ รถคันนี้ก็อายุอานามก็12 ปีแล้วครับ12 ปีกับ 19,000 กว่าชั่วโมงครับ ยังเปี้ยอยู่ครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนี่ก็ขึ้นอยู่กับ การรักษาครับ การซ่อมบำรุง ซ่อมถึงนี่รถก็ไม่ช้ำไม่พังครับ กองใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวใช้รถเก็บมาเก็บงานอีกทีนึงครับ หน้าฝนนี่งานหายากครับ บางทีมีงานก็ลงหน้างานไม่ได้ครับ บางงานก็ทำไม่เสร็จ ก็ไม่ได้เงินเขา แต่แบบนี้ครับได้เงินชัวร์ๆแต่ก็ต้องทนเหม็นหน่อยครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อนครับไม่แดด แต่ว่าเหม็น เอาโอเคครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ